สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ หลังจากที่สอบกลางภาคแล้วเนี่ยครูตรวจคะแนนข้อสอบกลางภาคแล้วนะครับ เราก็จะมาเฉลยข้อสอบกลางภาคสำหรับคนที่ยังมีคะแนนไม่ถึง สิบ คะแนนนะครับ นักเรียนจะต้องมีการสอบแก้ตัวนะ ซึ่งข้อสอบกลางภาคของเราเนี่ยจะมีอยู่ ยี่สิบ คะแนนนะครับ โดยครูได้เคยติวข้อสอบไปแล้วผ่านในช่อง YouTube ผ่านคลิปไปแล้ว แล้วให้นักเรียนเข้าไปศึกษา เข้าไปเรียนรู้นะครับ โดยที่โจทย์เป็นลักษณะอย่างนี้เลย เหมือนกันเลย เป๊ะเลย แต่ตามที่หนูเขียนมาเนี่ย ตามที่เด็กๆเขียนมา ไม่รู้เด็กๆไปดูในคลิปของครูหรือเปล่า หรือดูแล้วสับสนนะครับหรืออะไรมายังไงก็แล้วแต่ หรือช่วงนั้นอาจจะเบลออาจจะไม่พร้อมก็ตามแต่นะครับ แต่ในคลิปนี้หนูจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ไปทำข้อสอบแก้ตัวอีกหนึ่งรอบนะครับ หากผิดอยู่นะครูก็จะต้องมีการทำวิธีการใดๆก็ได้ให้นักเรียนเข้าใจ อาจจะคัดสักสิบรอบ อาจจะคัดสักยี่สิบรอบก็ได้ เพื่อทำความเข้าใจนะครับเอาละเริ่มเลยนะครับ สถานการณ์ที่ครูกำหนดให้นะครับ จะเป็นแบบนี้เหมือนกับโจทย์เหมือนกับคลิปที่ครูเคยให้ไปเลยนะครับ การเดินเรือของคามาโดะทันจิโร่นะครับ ซึ่งสถานการณ์นี้เนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขนะครับ เขาจะมีเงื่อนไข โดยเงื่อนไขในที่นี้บอกว่าอุปกรณ์ที่ทันจิโร่จะต้องนำข้ามฝั่งไปให้ได้เนี่ย จะต้องประกอบไปด้วยกระเป๋าเดินทาง สุนัขของเขา นกของเขา และก็เรือซึ่งเป็นพาหนะนะครับ และที่สำคัญที่สุดเงื่อนไขสำคัญที่สุด ทันจิโร่จะไม่สามารถนำทุกสิ่งอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ย ขึ้นเรือไปพร้อมกันทีเดียวได้ เนี่ยนะครับเงื่อนไขเขาบอกว่าสามารถพาข้าม ไปได้เพียงรอบละหนึ่งอย่างเท่านั้น มีบางคนตอบครูมาครับบอกว่าเอาหมาเอานกยัดใส่ในกระเป๋า แล้วก็ทันจิโร่ก็สะพายกระเป๋าแล้วก็พายเรือข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งจบขั้นตอน ครูถามว่าเฮ้ย เด็กๆไม่ได้อ่านเงื่อนไขเลยเหรอเขาบอกว่าสามารถพาข้ามไปได้เพียงรอบละหนึ่งอย่าง นั่นแสดงว่าสิ่งที่หนูตอบออกมาถูกไหม ไม่ถูกใช่ไหม นะครับมันก็เลยไม่ได้คะแนนไง นะครับหรือบางคนบอกว่า อันดับแรก นะครับ นำสุนัขไปก่อน เอาไปไว้อีกฝั่งหนึ่งก่อน และหลังจากนั้นพายเรือกลับมา นำนกไป ฝั่งที่สุนัขอยู่ แล้วก็พายเรือกลับมาเฮ้ย นักเรียนลืมนึกหรือเปล่าว่านกกับสุนัขเนี่ย มันเป็นยังไงกัน เนี่ยครับมันกัดกัน ลืมไปหรือเปล่าลืมคิดหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ด้วยกันได้ไหม นักเรียนลืมคิดครับ ลืมคิดขั้นตอนพวกนี้มันก็เลยทำให้นักเรียน ขาดคะแนนส่วนนี้ไป เดี๋ยวครูจะลองมาวิเคราะห์ช่วยกันนะ มาวิเคราะห์อย่างนี้นะครับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเนี่ยเอาไว้ก่อน มาวิเคราะห์สิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับปัญหาก่อนสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับปัญหาของโจทย์นี้มีอะไรบ้างอะ ไม่เกี่ยวข้องกับปัญหา จากรูปครูกำหนดให้มีอะไรครับ นี่ มีทันจิโร่มีกระเป๋ามีสุนัขมีนก อันไหนที่ไม่เกี่ยวข้องกับปัญหา สิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับปัญหาก็คืออันนี้และอันนี้นั่นก็คือ เชือกกับมีดเท่านั้นเอง เชือกกับมีดเราก็มาเขียน เป็น เชือก อันที่สองก็เป็น มีด แค่นี้เองครับสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับปัญหา คน อื่นๆอาจจะเขียนต้นไม้ก็ได้แต่ที่สำคัญจะต้องมีสองอย่างนี้ถึงจะได้ห้าแต้ม นะครับอันนี้คือสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับปัญหา ทีนี้มาดูสิ่งที่เกี่ยวข้องกับปัญหามีอะไรบ้างอ่ะที่ทันจิโร่จะต้อง นำข้ามไปและเป็นพาหนะในการข้ามไปได้ มีอะไรบ้างครับ สามอย่างมีหนึ่ง มีกระเป๋า มีกระเป๋าเดินทาง นี่ ก็เอามาใส่ มีอะไรอีก มีสุนัข มีอะไรอีก มีนก เนี่ยครับ ก็วางไว้อย่างนี้ มีอะไรอีก ถ้าไม่มีข้ามไม่ได้เลย คือมีอะไร มีเรือ นี่ไง แล้วก็มีอะไรถ้าไม่มีคนพาย ก็ข้ามไปไม่ได้ นั่นก็คือตัวของทันจิโร่นั่นเอง นี่ไงครับ แค่นี้ก็ได้แล้ว ห้าแต้ม เป็นกี่แต้มแล้ว เป็นสิบแต้มแล้วนะครับ เป็นสิบแต้มแล้วนะ อันนี้คือเฉลยนะ ทีนี้มาดูขั้นตอนวิธีในข้อนี้นะครับ ในส่วนนี้นะ ขั้นตอนวิธี ทำอย่างไร ขั้นตอนวิธีเนี่ย เด็กๆจะต้องคิดแบบเป็นลำดับเขียนมาเป็นข้อๆให้ครูครับ เพื่อที่จะให้ครูเข้าใจ บางคนเขียนรวบรัดมามากเลย จับหมาใส่กระเป๋า จับนกใส่กระเป๋า จับอะไรล่ะ แล้วก็พายเรือข้ามไป ครูถามว่ามันเป็นขั้นตอนไหม มันไม่ได้เป็นขั้นตอนเลยลูกนะครับ อันนั้นคือความคิดของเรา ถามว่ามันทำได้ไหม มันทำได้ มนุษย์ทำได้ แต่ครูถามต่อไปว่าหนูสามารถเอาชุดคำสั่งที่หนูเขียนแบบนั้นนะไปทำไปใส่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ให้มันทำงานแทนหนูได้ไหม คอมพิวเตอร์มันคิดเองแทนหนูได้ไหมลูก คิดไม่ได้ ใช่ไหม เราก็จะต้องเขียนเป็นลำดับขั้นตอนคือ หนึ่ง ทำอะไรอ่ะ เอาแบบนี้นะ ครูจะไม่เขียนนะ หนึ่ง ทันจิโร่ขึ้นเรือ ฟึบ หนึ่ง ทันจิโร่ขึ้นเรือ สอง นำสุนัขขึ้นเรือ สาม พายเรือข้ามไปฝั่งตรงกันข้าม สี่ ทันจิโร่เอาสุนัขลงอีกฝั่งหนึ่ง ห้า จะเป็นไง ทันจิโร่พายเรือกลับมา นี่คือขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนที่หก เอานกขึ้นเรือ ขั้นตอนที่เจ็ด พายเรือกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่คือเงื่อนไขแล้วนะ ขั้นตอนที่แปด เอานกลง อ้าว แล้วนกไม่กัดกันกับหมาเลย หมาไม่กัดนกเลย ขั้นตอนที่เก้า เราก็เอาหมาขึ้นเรือมา แน่ เห็นไหม มันไม่กัดกัน ขั้นตอนที่สิบ ก็พายมาอีกฝั่งหนึ่ง ขั้นตอนสิบเอ็ด ไปไหนอ่ะ ขั้นตอนสิบสอง เอากระเป๋าขึ้น พายเรือไป ขั้นตอนสิบสาม เอากระเป๋าลง ขั้นตอนสิบสี่ พายกลับมา ขั้นตอนสิบห้า เอาสุนัขขึ้น ขั้นตอนสิบหก ลง ขั้นตอนสิบเจ็ดเอาสุนัขลง ขั้นตอนสิบแปดทันจิโร่ลง ปุ๊บอยู่ด้วยกัน จบกระบวนการเป็นแบบนี้ หนูต้องเขียนออกมาอย่างนี้นะครับ คอมพิวเตอร์มันถึงจะสามารถทำงานได้นะ คอมพิวเตอร์ไม่สามารถคิดเองได้ หวังว่าเด็กๆคงจะดูนะครับ สำหรับคนที่ยังมีคะแนนไม่ถึง สิบ คะแนนในช่องคะแนนกลางภาค นะครับ ครูช่วยได้เท่านี้ ใครที่ไม่สอบ ใครที่ได้คะแนนน้อย ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ สวัสดีครับ